ทนีงานชุกงานนั่นมากๆเลยแบบความรักมันส่งเสริมกันนะคะงานพ่อโดนนะหรอแต่ล้วคนก็จะบอกว่าเออลักกี้เลิฟจะไม่่อลัคกี้เกมแต่ว่าเราเหมือนแบบไปด้วยกันได้ก็ก็มันด้ไปด้วยกันเรื่อยๆนะรู้สึกว่าตัวเราหนุนนำกันได้กันไหมคะฮอนเาิฟโอ้ยนีบบอกว่าทำงานได้แ่ทไานแล้วเนา่้โบ

ถ้าแบบเดเป็นตัวงมันเลยคะวุ้ยนะอวอยู่แล้วไม่เหมือนเดิมจริงๆนะค่ว่าตอนนี้เรามีเขาเข้ามาในชีวิตแเราไม่ได้ทำงานเหมนเขาก็ทำนองเขแปลกใหม่ก็คืองารดูที่มันเข้ามาเนี่ยจะมีปรนโัชนความแปลกใหม่คือการโดนแซวลุืออันนี้จรอ บบมันแล้วมีปัญหาเยอะแบบย้อนที่บบทหเห็นมันแล้วมันมีปัญหาต่ายู่างนแต่ก็ไม่ใช้ปัญหาอไม่เป็นปัญหาที่คนเข้าใจกันต้องของจริงแต่จะเป็นแผนว่าแบบออยากไปเที่ยวด้วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็เข้าใจว่างานมันยังไม่ได้ถ้าเกิดเป็นงานหนึ่งเที่ยวหนึ่งอะไรมาชนดับ สถานการณ์อยู่แถวนี้ไหมสถานการณ์ไม่อยู่ก็คงเลิกเที่ยวไม่อยู่แถวนี้ก็ทำงานค่ะกลัวๆเรื่องของคำว่าโปรโมชั่นอะไรอืไม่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 เคยคิดเรื่องนี้เลยด้วยมนะคะเีคยวไหมยังเน่เป็นไปตามธรรมชาติที่สใช่คือมันก็ของหมืนมันก็มัด้วยความมันเป็นเพื่อนอะเนาะมันโปรโมชั่นมันก็ไม่รู้ว่ามันโปรโมชั่นไหนอะมันรู้จักกันมานานมากๆอะ ได้พอ่อถนงนะตอนนี้เขาเขาจบเ,เ,เปลี่ยนไปยังไงบ้างากับการที่แบบแต่ก่อนก็เล่นกันได้แบบตีกันอะไรเงี้ยวันนี้นก็ตีกันค่ะ <laughs> ตีกันก็เล่นมันมีความทั้งเหมือนเดิมแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันต่างก็คืออย่างที่พ่นเคยบอกไปก็จะมีแบบคุยโทรศัพท์หรือใส่ใจเป็นห่วงมากขึ้นเท่านั้นเองที่แบบเราไม่เคยเป็นกันมาก่อนนั่นอเขาไม่มีโปรพิเศษให้เราบ้างเลยเหรอ เขาเช่นอะไรอ่ะหมายถึงว่าเขาเป็นคนดูแลคนตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วลกินอะไรยาเยอะและ้วก็เป็นคนห่วงทุกคนอะไรเงี้ยเพราะวันนี้มันก็ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นคนละคนอะไรเงี้ยเขาไม่ความห่งหวงเลยคะเวลาเราแบบว่าเออไปเที่ยวทะเลอาจจะต้องใส่บีกินนี่อะไรอาจจะลองไม่ได้ใส่อะไรเป็นชุดกิน่นี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็อห่วงคนน,น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ชุดแ้่ก็เป็นที่แบบมันก็มีความ อันนี้ก็น้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องคนเราเราแต่มีคนออกภาพมาเทียบกันไงแบบฉันไปเที่ยวทะเลและไปเฟิร์นไปด้วยทะเลอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอาจจะไม่รอดด้วยจนผมแต่ว่าเธอก็แบบครบพวนแล้วก็อาจจะถ่ายรูปก่อนลงน้ำไงลงน้ำเราก็ไม่ค่อยถ่ายลงน้ำก็ไม่ใช่ว่ารอดค่ะทุกคนแต่คนก็แซวต้องถึเยอะแบบว่าดูดีหรอแว่าเป็นแบบตัวเล็กแต่เราแบบกระชับให้กระชับว่ากระชากกระชากมันก็เป็นมุมเนาะคนถ่ายรูปก็จะรู้อ่นหันข้ามไปก่อนเดี๋ยวรอดเองเลยพอรู้สึกตัวเองเสีย ก่อเดิมจำเมื่อก่อนไหมคะอือจริงๆคนเป็นคนแบบขึ้นลงคนไม่ได้ห่วงเรื่องน้ำหนักอยู่แล้วมันแล้วแต่ช่วงค่ะช่วงไหนเอ็มจอยอีทก็เต็มที่ช่วงไหนก็ตามเวลาอย่างที่คนก่อนอันนี้ที่พูดไม่ชัดเลยก็ทําฟันก็จะทานได้น้อยอะไรเงี้ยเป็นแล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะไม่ได้คุมอาหารอาหารนะคะคุมอ่ะไม่กวนไม่กวเรื่องอ้วนเลยหรอถ้าอ้วนก็ค่อยโดนเตือนแล้วเออช่วงนี้ขึ้นแล้วนะเออโอเคโอเคแต่น้อยลงนิดหน่อยเนี่ยคนชอบใช้ชีวิตสบายๆบายอะแล้ว่ากินเต็มที่อะไรแบบใช้ได้เลยกินได้เลยใเงี้ย ก็หัานหน่อยอร่อยมากก็มีแล้ส่วนมากคือทุกเวลาเวลาพักอ้วนนี่จะมีคนรอบข้างรอบตัวคนพักใช่ไหมผู้จัดการเราจะไม่รู้ตัวเองเลยใช่แต่ผู้จัดการก็ตัวใหญ่ขึ้นทุกวัน เนี่ยคือพอใจกับลูกเล้าของเราแล้วคนเป็นคนพอใจอยู่ในทุกช่วงอยู่แล้วนะก็เข้าใจได้ตอนนี้อาจจะแบบมีน้ำมีนวลเอาใช่ฉันแอนเจนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขกับบแบบเคยเจอคอมเมนต์ว่าโอ้ยผอมไปตรงนั้นไปดีตรงนี้ไปเยอะไปอย่างเงี้เคยมีไหมมันผมว่ามันก็เป็นแล้วแต่ช่วงแล้วบางคนติดเราตอนก่อนหน้านี้เราก็เข้าใจเขาบางคนก็เห็นเราตอนนี้แล้วก็บอกว่าก็ปกติอะไรเงี้ยก็มันเป็นธรรมชาติมากเลยจะางใจชอบชอบฟิลไหนแบบว่าชอบให้แบบว่าแบบหอมๆหรือว่าแบบว่า มีเนื้อพี่หนังเลยทุกขนไม่เคยพูดอะไรเลยอออช้าให้พูดหรอกแล้จะเป็นอย่างไรสันก็ชอบไปของสาดไม่แน่ใจเนาะโอเคขอบคุณกัน